ตั้งแต่ครั้งแรกมาพุ่น
ครับ
จำศีลมาตลอด
มันตลอดเลยออกวันนี้พรุ่งนี้จนถึงวันออกตลอด
บัน บันพอดีมือมือเข้าสากนั่นเพิ่นผันคุยกัน มันมันมีผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเพิ่นคุยกัน
ผมไม่เคยตกเพราะว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าโอ้ยจะแม่นเพิ่นมาดูนี่จะแม่นเพิ่นขอเพิ่นว่า
อืม
คันขอก็ให้เพิ่นติล่าเพิ่นก็เลยว่า
ไม่ว่าอะไรไม่ว่าอะไรเพราะว่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นของที่สาธารณะใช่ไหมแต่ที่นะ
สิให้อยู่ดอก สองเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า
อืม สองเจ็ดหนึ่ง
ให้ให้อีหลีบ่สองเจ็ดหนึ่งเพิ่นล่ะแม่นสองเจ็ดหนึ่งเพิ่นก็เว้าซ้ำสักกันสองเที่ยนะ
ครับ โอ้ ครับ
ดวงบารมี
เออ
แล้ว
ที่
บัด
แล้วมาตรงในหลักกิโลมีบ่ใน
เราได้มา
ย่าแม่นนี่ก็มาต้องในกลางกิโลพอดี
หลักกิโล สองเจ็ด
จ้าสองเจ็ดแต่ว่ามันไม่มีในในนิมิตแน่นั่นเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่มมาตัวหนึ่งคือหนึ่งจ้า
โอ้
หนึ่งก็มีดิ
เป็นสองเจ็ดหนึ่งแต่ตัวนี้
หนึ่งหนึ่งฝั่งพี่ก็มี
แต่ตัวนี้บ่บ่มีหนึ่ง
ฝั่งก็มี ฝั่งคุณก็มี
อืม
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ฟังคุณ
บ่
ครับ
ครับอยู่ฝั่งนู้นหนึ่ง
โอ้ไปไปแม่
บ่
ไปดูไปดูทางนี้ทางนี้แม่ทางนี้
ไปมึงไปมึงไปดู
คิดอะไรเลยเรื่องนี้
นี่เห็นไหม
นี่ไหมครับหนึ่งสองเจ็ด
นี่ไงครับหนึ่งแปดสองเจ็ด
โอ้
อืม
โอ
เห็นไหม้
โอ้ยสาธุสาธุเด้อ
อืม
โอ้ย สาธุให้เป็นนิมิตเห็นในฝันเด้ออยากได้หยังก็ให้บอกเด้อจังสิได้เอามาถือ สิไปนี่สิไปแวะซื้อลอตเตอรี่อยู่ได้นี่ สิเอาอยู่
โต โตมากที่สุดของแม่ก็สองเจ็ดนั่นบ่ครับ
สองเจ็ดหนึ่งเลยเนี่ย
สามสาม
สองเจ็ดหนึ่ง
สามสามตัวกันว่ามาสองกันสิเอาสองเจ็ดเจ็ดสองนี่ล่ะ เท่านี้ก็พอแล้วบ่ต้องเอาหลายกันมันสิมีโชคมีลาภมันบ่ยากหรอกคันเพิ่นสิให้ล่ะ
ครับแม่นอยู่
เออ บ่ต้องไปหายาก
ครับผม
ชอบอยู่แต่ว่า
อยู่หม้องนี้ละ
คือว่า
ครับ ในในในสองตัวนี่แม่แม่เนี่ยหนึ่งแปดสองเจ็ดนี่แม่แม่ขอไปสี่นะครับแม่
อืม
ไปสี่ใกล้ๆนะครับผมให้ เอฟ ซี มาใจนะครับ
อืม
นี่ตัวที่อยู่ในนิมิตของคุณแม่เลยป่ะครับนี่
แม่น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 ต้นนี่นี่ตัวใน
อยู่ในนิมิตเลยครับ
ครับเพิ่งเห็นบางคนก็ไม่รู้
นิมิตนี่ล่ะนี่ สองเจ็ด
เพิ่งเห็นวันนั้นที่
หนึ่ง
ที่มันออกสามห้า
โอ้หนึ่ง
คันแม่นหนึ่งกับหนึ่งมาอยู่ทางนี้แต่ว่าแม่นหนึ่งอยู่ทางพี่
หนึ่งครับพี่ โอ้ไข่มาพี่
เอ้ยเยอะ
เออ
โอ้สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดก็เป็นไปได้
แม่น
อะไรอย่างนั้นนี้เนาะ
แม่นเหนือลงมานี่นี่
แรกก็
อืม
ลุงก็ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เนาะพอดีคนเขาดูนะ
จ้าเอาหนึ่งนี่ลงมานี่นี่
ครับ
อืม
นี่เรียกมันออกข้างล่างข้างล่างอะสามห้า
อันหนึ่งลบไปหันก็เป็นสองเจ็ดหนึ่งตี
สอง
แบบ
แม่น
เจ็ดหนึ่ง
เนาะ
สองเจ็ดหนึ่ง
จุดทูปเขาเขียนไว้เลยนะสามห้าเออ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณคุณแม่หลายขอบคุณหลายครับ
จ้า
ครับผม
สาธุ
เออเจ็ดสิบสองแต่ว่าเขา
อ่ะแม่ชอบนะครับสองเจ็ดส่วนสามตัวแม่ชอบสองเจ็ดหนึ่งนะครับ
แม่น
สองเจ็ดหนึ่งนะครับแม่เนาะ
จ้ามากหลาย
นะครับ ครับ
เพราะว่า
มักหลาย
เพิ่นบอกน้ำ
แล้วแต่แล้วแต่ดวง
น้ำอันนี้เจ้าของนางสมาธิน่ะนะได้ยินเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นนั่นน่ะตั้งใจตั้งใจเจ้าของอันนี้
มีแต่กำลังใจให้
ไปอันนี้จำศีลน้ำเพิ่นนั่น
ครับ
เออก็เลยว่า
ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนที่ท่านมา
คันสิให้มีโชคมีลาภก็ให้มาให้เห็นเฮ็ดให้เห็นจังไดก็ได้อันนี้จังไดก็ได้
โชคลาภวันนี้ขอให้ ได้ดวงทุกคน ขอให้ประสบการณ์สำเร็จ
ครับ
ผัดพอดีผัดเพิ่นผัดมานั่งเถียงกันคุยกันน่ะนะ
ตามมุ่งมั่นปรารถนามาทางจังหวัดทางหมู่บ้านทางอำเภอ
อืม
เพิ่นคุยกันเพิ่นก็บอกว่า
แล้วแต่ ขอให้
อันนี้เพิ่นอยากได้เพิ่นว่า
ทางนี้ช่วย สนับสนุนว่าเออให้โชคให้ลาภ
จะแม่นมาดู
อืม
ลูกหลาน
เออมาขอก็ดู
อืม
อืมเพิ่นก็ว่าคันมันในเมื่อเพิ่นขอดูก็ให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า เออบัดผู้เฒ่านั่นว่าให้บ่ให้เล็กน้อยนั่นบอกสองเจ็ดหนึ่งมันแม่นบ่ล่ะเพิ่นแม่นก็สองเจ็ดหนึ่งเพิ่นก็เว้าสองเที่ย เด็กน้อยได้เป็นคนเว้าเด็กน้อยนี่มั่นใจว่าคำว่าเด็กน้อยนี่มั่นใจว่าเด็กน้อยต้องเป็นหนึ่ง เออแต่ว่าเพิ่นเว้าหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นว่าสองเจ็ดหนึ่ง นี่ก็มั่นใจแฮง อืมแต่สิเอาตัวนี้ล่ะ ไปเด้อบาทนี่
ครับ
ครับขอบคุณครับแม่ครับผม
โอเคล่ะ บ่ถาเบิ่งนำในถูกเพราะว่าได้แล้ว
ครับอ่า
จ้า
นะครับ
สาธุ
แม่นะครับได้ตัวเลขที่
จ้า
ได้ที่นั่งนี่ไม่ได้ไป
เป็นผู้ใหญ่ยี่สิบเจ็ด
นะครับ
ยี่สิบเจ็ดอายุก็เจ็ดสิบสอง
หืม
จ้า
เจ็ดสิบสอง แล้วแต่
ครับผมขอบคุณครับ
นี่แหละงวดนี้ แล้วแต่เนาะแล้วแต่ดวง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร
ได้ครับ
เพราะว่าวังหนึ่งไปอันนี้จำศีลน้ำเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นคุยกัน
ครับ
เพิ่นว่าสองหนึ่งเจ็ดเพิ่นว่า
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดเพิ่นคุยกัน
โอ้สองหนึ่งเจ็ด
อืม
จ้าไปจำศีลน้ำเพิ่นมืออันนี้วังหนึ่งนี่ล่ะ
ได้ โอ้ไปจำศีล
อันผู้เฒ่าก็เด็กหน่อยเพิ่นคุยกัน
อืม สองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดก็
จ้าเพราะว่าสองหนึ่งเจ็ดพอดีมามาหอดวันมาเห็นตัวนี้พอดีนะ
ครับอยู่ในหลักกิโลอ่ะครับ
จ้านี่นี่นี่พอดีนี่สองหนึ่งเจ็ดที่เพิ่นคุยกันนะ
อืม ครับ อืม
ที่นั่งสมาธิหลักนอนนอนรับไปประมาณ
อืม
ประมาณกันสิแจ้งนี่ล่ะแต่ว่าตัวนี้มันสองเจ็ดเนาะแต่ว่าของเจ้าของนี่มันเพิ่มหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้หนึ่งสองเจ็ด
จะสองสองเจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง
จ้าเออที่ที่เพิ่นคุยกันได้ได้ยิน ได้ยินเพิ่นนั่นเว้านะ
อ่า
เพิ่นเว้าคุยกันเถียงกันกับผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ยังหน่อยเพิ่นคุยกัน จ้าไปอันนี้จำศีลน้ำเพิ่นตั้งแต่เข้าพรรษามานี่คือจะเฮ็ดตามน้ำเพิ่นตลอดทุกวันพระนะ
เอาทูบเอาทูบให้แม่จุดเลย เอาเออ
จ้ะ
จ้าก็เลยว่าผัดผัดมาได้ได้ยินมึงฟังวันพระองค์หนึงนี่ล่ะ
อืมก็เลยได้มา
เพิ่นว่า จ้านี่ได้มาค่ะบ้านมาฮอดพอดีนี่ว่าเราขนลุกนี่
เอา
เอ้ยแต่ก็ว่าเราขนลุกได้สิจุดของ
ครับ อ่ะแม่ให้แม่จุดธูปบอกก่อน
แม่จุดธูป
ไป
แม่จุดธูปขอ
นะครับ แม่จุดธูปบอกก่อน
จ้า อืม
เอาแม่จุดธูปบอกก่อนฮะ
อะไรจ้ะ
นะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งสนมรัตนบุรีนะครับอันนี้จะเป็นเลขหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับ
อ้าว
มันเมื่อไหร่ก็จะเอาขาใหญ่
ไปสอง
เด้อ
ไปอัน
อืม
ตาม
ได้
ตัวเลขหนึ่งแปดนี่
ได้ตัวเลขตรงกับใจได้แม่เนาะแม่นบ่
ฟังฟังน้อยกับหนึ่งแปดคือกัน
จ้าจ้านี่ต้องได้
ได้ตัว
นะครับ
นี่มาเห็นนี่นี่
ได้ตัวเลข
สรุปแล้วก็เป็นสองเจ็ดหรือว่า
มาเห็นในหลักกิโลพอดีเนาะ
นะครับ
จ้า
เดี๋ยวพี่เจียวเราจะเอาขาขาใหญ่ของเองมันตั้ง
พอดีแม่เราก็มาขอโชคนะครับ
มันมันตั้งมันเอ็น
อืม
อ่ะเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าไปใส่เด้อ แดดล่มลมตกแต่ว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอา
อันเพิ่น จ้าเพิ่นคุยกันเพิ่นคุยกันเพิ่นเว้ากันนะ
ครับ
จ้า ก็เลยตื่นขึ้นมาก็ได้ผัด
อันนี้เป็นด้านหน้าเลยครับ
อ่า
ด้านหน้า
ก็ได้มา
คน ตัวเลขแม่นมาแล้ว
บุญบารมีได้มาหอดมาถึงเด้อ แม่พ่อเอ้ยสิบ้านซาหาบ้านลือนางแม่ธรณีหน่อย อยู่ใต้พื้นแม่น้ำบาดาลเด้อผู้เพิ่นคำน้ำให้กินคำดินให้อยู่เด้อให้ผู้ที่มาเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภได้เพิ่นจังมาหามาหอดมาถึง อืมให้ได้มา ผลมาผายเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
มาเพิ่งบุญบารมีพลังงานเนาะ
อืมแม่น
ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ
สา
เอ้ยตกใจ
ธุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อืมใช้เราว่าสิให้จุดตัวใดล่ะบางหนึ่ง
สวัสดีครับ อืม
แม่ทุบ
อ่ะ
แต่อัน
ธูปเสียงทายให้แม่จุดนะ
อืม
เผื่อจะได้ตัวเลขตรงกับหลักกิโลนะครับ
อืม ต่อป้าไปหาเห็ดมานี่
อืม
จ้า
ไปหาเห็ด
แม่น
ไปหาเห็ด
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปฝากอันนี้
วันนี้อาจารย์อุดมานะครับ
อัน พี่น้องมาวังหนึงนี่
แล้วจะถามว่า
เพิ่นก็ว่าสิเอาหยังล่ะอยากได้ของฝากเพิ่นสิเอาของฝากแล้วว่าบ่เอาของฝากดอกว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยอวยพรให้ให้ร่ำให้รวยเด้อเพิ่นของฝากฝากว่ามาอีก คือสิได้แท้ละบาดนี้ แม่นบ่
สวัสดีครับ คนดัง สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยจุดใหม่ๆเลยครับ
แม่นเริ่มบ่
ใช่ มันไม่มีอันอื่นแล้ว
หืม
อืม วางไว้ตรงนั้นแล้วมันเปียก
โดนน้ำนะ
ครับล้อรุ่นผมกันด้วยครับ
เอากล้วยเอากล้วย เอาอะไรอะไรก็ได้เสียบ
วางเสร็จ
ฮะเอาดินนะเออเออ
เจ้าท่านเอ้ย มันเป็นคำน้ำให้กินคำดินให้อยู่ได้ให้เปิดออกมาอย่าให้ปิดอย่าให้บังเด้
ตรงนี้นะ
อ เพิ่นแห่งมาใกล้ได้
มีที่วาง
อืม
นี่
มาบังมันบ่
อืม
อ่ะนะครับ
มาจากรัตนะเนาะ
จ้าหมู่เจ้ามาแต่ไสนี่
ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับผมเลขธูปแม่จะจุดได้ตรงกับตัวเลข
อ่ามาคนละหม่องกับพี่น้องเดียวกันเนาะ
ที่หลักกิโลหรือไม่นะครับผม
จ้าตูให้ผู้ขาได้นำเด้อ
อ่า
สองเจ็ดหนึ่ง
อ่ะแม่ชอบสองเจ็ดหนึ่งนะครับ
เฮงเฮง เออสองเจ็ดหนึ่งเพราะว่าจับสินบางหนึ่งนี่
อืม
เออจับสินบางหนึ่งนี่เพิ่นคุยกันนะ
พูดว่าจากไหนครับ
สองเจ็ดหนึ่งได้มาแต่ใส่
เพิ่นว่าอันนี้ทั้งคนหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ยเป็นตะลีต้นเพิ่นเทเพิ่นกันมาเพิ่นมาก็เลยอยากให้เพิ่นว่าอยากให้เพราะว่าเพิ่นมาย่ำใดเพิ่นก็ มาเพราะว่า เพิ่นอยากได้กินได้ทานคือว่าอยากน้ำย่ำใดก็เอิ่นหาเพิ่นเบิดนั่นล่ะสัมภเวสีอยู่แถวนั้นก็เอิ่นเพิ่นเบิดนะเพิ่นก็เลยว่านี่จะแม่นเพิ่นเอิ่นเอิ่นดูหลายสิให้ซะดอกเพิ่นเลยว่า
อืม
เออ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็คุยกันอยู่แล้วเพิ่นว่า สองเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้มันแม่นบ่แล้วทั้งอันนี้ผู้เฒ่าถามเด็กน้อยเด็กน้อยก็ว่าสองเจ็ดหนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เว้าอีกสองเที่ยผู้เฒ่าน่ะว่ามันแม่นบ่เพิ่นนะ
จ้ะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าสองเจ็ดหนึ่ง มันแม่นบ่แม่นก็สองเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าเด็กน้อยได้นี่เด็กน้อยเป็นคนตอบเพิ่นถามกันแต่ว่าหังได้ยิน
จ้ะ อืม
เออทั้งนี้หังได้ยินเพิ่นคุยกัน
จ้ะไปจำศีลเนาะ
จ้าไปจำศีลจำศีลบางนึงนี่ล่ะบางข้าวสากบางนึงนี่
โอ้
จ้าบางบุญข้าวสากบางนึง
งวดนี้แล้วเนาะเนาะ
จ้าวันนี้แหละ
นี่ละเดี๋ยวรอรุ่นเลขทูปน้ำกัน
เออแต่ว่าหันก็ได้เศร้าหนึ่งไปได้สามหา
โอ้จ้ะ
เออได้สามหาว่าอยากมาเห็นเนี่ยก็ให้ ว่าอยากมาหอดมาถึงก็สิไปกราบไปไหว้ก็ได้ว่าให้ได้ให้ได้ให้ได้น้ำเพิ่นแน่ได้เท่าไรก็สิมา
จ้ะ
ผัดไปได้เศร้าหนึ่ง
จ้ะ
ได้สามหา
ได้งวดนี้
แม่น
เนาะ
บางวันนี้ก็นี่ล่ะอยากได้นี่ล่ะเพิ่นคุยกันบัดมาเห็นพอดีบัดเห็นสองเจ็ดนี่
จ้าจ้า จ้า
เห็นสองเจ็ดมากสองเจ็ด
บ่ทันได้ค่ะกำลัง
แม่นมากนี่มากนี่
สองเจ็ดลองชี้หน่อยว่าตัวไหนสองเจ็ดตรงนี้เลย
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดี
นี่
ตรงนี้เลยบอก
นี่นี่ล่ะนี่นี่ทางทางนี้ก็มีทางนี้ก็มีนี่
ก็เลยมากเลยสองเจ็ด
จะมาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าใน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 นิมิตน่ะนะเออนั่งสมาธิกันคนเขาสาเขาบางนึงนี่ เออผู้เฒ่าพระถามเด็กน้อยเด็กน้อยก็